สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอขอเสนอเรื่อง เบาหวานทำให้ตาบอดได้ เบาหวานเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยตาบอดครับ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับดวงตาของเราก่อนนะครับ นี่คือลูกตาของเรา ถ้าเปรียบลูกตาของเรากับกล้องถ่ายรูป เลนส์ตาใสๆนี้จะเทียบได้กับเลนส์กล้อง ทำหน้าที่ปรับความชัดเจนของภาพ และชั้นเนื้อเยื่อบุนี้คือจอตา เป็นเสมือนฟิล์มทำหน้าที่รับภาพ ที่จอตามีเส้นเลือดมากมายมาเลี้ยง เบาหวานจะทำให้เส้นเลือดที่จอตาผิดปกติ เกิดการรั่วของเส้นเลือดทำให้จอตาบวม ภาพที่เห็นจะมัวลง นอกจากนี้เบาหวานยังทำให้เส้นเลือดที่จอตาตีบตัน เมื่อจอตาขาดเลือดไปเลี้ยง จะเกิดการงอกของเส้นเลือดผิดปกติ เส้นเลือดผิดปกตินี้อาจจะแตก ทำให้เลือดออกในวุ้นตา หรือเกิดพังผืดมาดึง ทำให้จอตาลอก ผู้ป่วยจะเห็นภาพมัวลงกว่าเดิม จนอาจถึงขั้นตาบอดได้ อันตรายมากนะครับ พี่หมอจึงขอแนะนำวิธีการป้องกันดังต่อไปนี้ครับ ตรวจตาทันทีเมื่อทราบว่าเป็นเบาหวาน โดยคุณหมอจะตรวจขยายม่านตา เพื่อให้เห็นภายในลูกตาและจอตาได้ละเอียดมากขึ้น ไปตามนัดเสมอ แม้คุณจะไม่รู้สึกว่ามีความผิดปกติในการมองเห็น ควบคุมเบาหวานให้ดี ควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ระวังไขมันในเส้นเลือด เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดสูบบุหรี่ อย่าลืมนะครับ เพื่อป้องกันตาบอด ตรวจตาทันทีเมื่อทราบว่าเป็นเบาหวาน และตรวจสม่ำเสมอตามนัด ด้วยความห่วงใยในสุขภาพตาของคุณ จากราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย และโรงพยาบาลราชวิถี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข